ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการ config ID Slave นะครับ โดยการใช้โปรแกรม mobuspoll นะครับ ในการเข้าไป config นะครับ ก็ ทำไมเราถึงต้องใช้ตัวของโปรแกรม mobuspoll นะครับ ก็ เพื่อที่จะ ใช้โปรแกรม mobuspoll ในการจำลองนะครับ ให้คอมพิวเตอร์เป็น master นะครับ แล้วก็ ไป config ตัวของ slave device ที่เป็นเซนเซอร์เป็น มอนิเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็ ตัวของ mobuspoll นะครับ จะใช้ สามารถใช้เปลี่ยน register ของอุปกรณ์ slave ได้นะครับ แล้วก็ ใช้เปลี่ยน ID Slave ของอุปกรณ์ ได้นะครับ แล้วก็ การที่เราใช้ผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ มันก็จะสะดวกกว่าที่จะต้อง ใช้ กับ พี แอล ซี นะครับ ในการที่จะต้องมานั่งเขียนโปรแกรม Render แล้วก็อัปโหลดทดสอบนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราได้ตัวของ เซนเซอร์ก็ดีนะครับ หรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ Modbus อาร์ เอส สี่แปดห้า ในการสื่อสารนะครับ เราก็สามารถ เอาตัวของโปรแกรม mobuspoll นะครับ มาทดสอบ ดูนะครับว่าตัวของอุปกรณ์ เสียหรือเปล่าทำงาน โอเคไหมนะครับ อันนี้เรายังไม่ได้พูดถึงเรื่องของการเขียนโปรแกรม หรือว่าการ wiring นะครับ อันนี้ จะใช้ในการ test ทดสอบตัวของอุปกรณ์นะครับ สำหรับการดาวน์โหลด ตัวของโปรแกรม mobuspoll นะครับ ก็สามารถเข้ามาดาวน์โหลด ใน Google ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลด ไว้ให้ใต้ description นะครับ แล้วก็ สามารถดาวน์โหลดฟรีนะครับ แต่มีข้อแม้ว่า จะใช้งานได้แค่ สิบ นาทีนะครับ แล้วก็จะตัดการทำงานไปนะครับ ซึ่งซึ่ง สำหรับบางท่านที่ต้องการ จะซื้อ license นะครับ ก็สามารถ ซื้อได้นะครับ เดี๋ยวผม ผมก็จะใช้ตัวของ เซเว่น Segment Monitor นะครับ ในการ เข้าไป config นะครับ แล้วก็ ทดลองทดสอบให้ดูนะครับ แล้วก็จะมีตัวของ พอร์ตแปลงนะครับจาก ไอ สี่แปดห้า นะครับ เป็น ยู เอส บี นะครับ ก็สามารถสั่งซื้อได้ Lazada Shopee นะครับ แล้วก็จะมีตัวของไฟเลี้ยงนะครับ อะแดปเตอร์ไฟเลี้ยงนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวของ manual กันก่อนนะครับ เราต้อง การที่เราจะเข้าไป config Slave ไอ ดี ก็ดีนะครับ หรือว่า Register ต่างๆนะครับ หรือการทดสอบอะไรก็ดีนะครับ เราจำเป็นต้องรู้ตัวของ Register Address ของมันก่อนนะครับ ผ่านตัวของ Manual นะครับ เดี๋ยวผมจะขอกล่าวถึงการ wiring ต่อสายกันก่อนนะครับ ก็ วี ซี ซี นะครับ ต่อไฟปกตินะครับ กาวต่อกาวนะครับ D บวกของตัวของ เซเว่น segment นะครับ จะต่อเข้ากับ A บวก ไอ สี่แปดห้า นะครับ แล้วก็ D ลบนะครับ จะต่อเข้ากับ B ลบของพอร์ต ไอ สี่แปดห้า นะครับ ครับ ส่วนต่อไปเดี๋ยวผมจะมากล่าวถึงนะครับ ตัวของ Digital Address นะครับ Digital Address ที่ศูนย์นะครับ ก็จะใช้ในการ config ค่าตัวของ Display Data นะครับ ในการสั่งใส่เซตค่าเข้าไปนะครับ เป็นตัวเลขนะครับ เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ อะไรประมาณนี้นะครับ ให้มันไปแสดงผลที่ตัวของ เซเว่น segment นะครับ แล้วก็ <coughs> แล้วก็ตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็นตัวของทศนิยมนะครับ ก็จะเป็น Digital Address ที่หนึ่งนะครับ ก็จะใช้ในการเข้าไปใส่นะครับ ว่าอยากได้ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง สองตำแหน่ง หรือสามตำแหน่งนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นเซตความสว่างนะครับ ก็จะปรับได้ หนึ่งถึงเจ็ด ระดับนะครับ ก็จะเป็น Digital ก็จะเป็น address ที่สองนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ก็จะเป็น set flash นะครับ set flash ในที่นี้คือปรับความปรับการกระพริบของ เซเว่น segment นะครับ ถ้าเราปรับไปที่ศูนย์นะครับ มันก็จะไม่กระพริบนะครับ ถ้าปรับหนึ่งนะครับ มันก็จะกระพริบนะครับ เหมือนคลิปก่อนหน้านะครับ ก็ต่อไปนะครับ เป็นการ set baud rate นะครับ ก็จะใช้ address เจ็ด นะครับ ในส่วนของการ set baud rate ตรงนี้นะครับ ผมไม่ขอทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าตัวของ เซเว่น segment ของผมเนี่ยมัน default มาจากโรงงานแล้วนะครับ เป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ การ set module address นะครับ จะสามารถเซตได้ address ศูนย์ถึง สองห้าห้า นะครับ ก็จะเป็นการเซต ไอ ดี slave นะครับ กรณีที่เรามี slave มากกว่า หนึ่ง ตัวนะครับ เราก็สามารถมาใส่ได้นะครับ ว่ากำหนด device ตัวนี้เป็น slave ตัวที่ หนึ่ง slave ตัวที่สองนะครับ slave ตัวที่สาม เราก็สามารถมา config ได้นะครับ ครับ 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 ต่อไปเราก็จะทำการ connect กับตัว seven segment นะครับ เราก็เสียบสาย ยู เอส บี ที่เชื่อมต่อตัวแปลง อาร์ เอส สี่แปดห้า เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็จ่ายไฟเลี้ยงนะครับ เข้าไปนะครับ จะสังเกตได้ว่า seven segment ของผมเนี่ย มีทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็ตัวของหน้าจอเนี่ยจะมีการกระพริบนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการ set register ต่างๆกันนะครับ ครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องไปที่ Connect นะครับ Connection นะครับ แล้วก็ไปที่ Connect นะครับ อ่า ตรง Connection ตรงนี้เราเลือกเป็น Serial Port นะครับ เพราะเราใช้การสื่อสารแบบ อาร์ เอส สี่แปดห้า นะครับ ครับ ต่อไปนะครับ ตรง Serial Setting นะครับ จะสังเกตว่าจะมีบอกอยู่นะครับว่าเป็น Serial ซี เอส สามสี่ศูนย์ คอม เจ็ด นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราไม่แน่ใจนะครับ เราก็เปิด Device Manager ดู Serial Port นะครับ ว่าเราเชื่อมต่อกับพอร์ตไหนนะครับ ของผมก็จะเป็น คอม เจ็ด นะครับ Baud Rate นะครับ เราต้องดูตัวของ Manual เป็นหลักนะครับ เพื่อที่จะเซตให้ให้ตรงกันนะครับกับตัวโปรแกรมนะครับ ถ้าเราเซตแล้วมันไม่ตรงกันกับโปรแกรมนะครับ มันก็จะสื่อสารกันไม่ได้นะครับ ครับ ก็ผมก็จะของผมก็จะเป็น เก้าพันหกร้อย นะครับ แล้วก็ แปด บิตนะครับ Parity เป็น None นะครับ แล้วก็ one stop bit นะครับ
ครับ เมื่อทำการเซตทุกอย่างเสร็จแล้ว ผมก็จะทำการกดโอเคนะครับ
ครับ มันก็จะขึ้น timeout error นะครับ อันนี้เราต้องมาที่ setup ก่อนนะครับ ไปที่ read write definition นะครับ slave ไอ ดี ของผมนะครับ เป็น สาม function code ตรงนี้ผมจะเลือกที่ ศูนย์สาม นะครับ read holding register นะครับ แล้วก็ address ที่ ศูนย์ นะครับ แล้วก็แสดงผล สิบ ช่องนะครับ scan rate อยู่ที่ หนึ่งพัน millisec นะครับผม apply ไปนะครับ อ่า โอเค มาละ จากนั้น บางท่านนะครับ มันจะแสดงตรงช่องแถบสีเทาตรงนี้ว่า alias นะครับ ก็คือช่องที่ให้ใส่ชื่อนะครับ ผมก็จะใส่นะครับ ช่องแรกนะครับ อ้างอิงจากตัวของ manual นะครับ ช่องแรกก็เป็น display นะครับ ช่องที่สองก็เป็นทศนิยม ช่องที่สามโอเค ช่องที่สี่อ่าขออภัยครับ นี่เป็นช่องที่หกนะครับ ช่องที่หก ช่องที่เจ็ด ช่องที่เก้าครับ ผมก็ได้ตั้งชื่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับ ผมจะให้ดูหน้าจอก่อนนะครับ ตอนนี้ของผมเป็น ศูนย์ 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 นะครับ แล้วก็ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เซตค่านะครับ ผมก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วก็ set value นะครับ ใส่สัก สอง สอง สาม สาม แล้วก็ send ไปนะครับ มันก็จะบอกว่า response โอเค โอเค ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าค่าที่ผมใส่เข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นตรงมอนิเตอร์ seven segment นะครับ สอง สอง สาม สาม นะครับ ต่อไปผมจะเซตทศนิยมนะครับ จากหนึ่งตำแหน่งนะครับ ให้เป็น สองตำแหน่งนะครับ ผมก็จะใส่ทศนิยม สองตำแหน่งแล้วก็ send ไป มันก็จะบอกว่า response โอเค โอเค ทีนี้เราก็มาดูนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าทศนิยมจากหนึ่งตำแหน่งเป็นสองตำแหน่งแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ผมก็จะเซตความสว่างนะครับในตรงนี้นะครับ ผมจะเซตสัก สาม นะครับ ก็ send ไป มันก็จะบอก response โอเคนะครับ โอเค จากที่มันสว่างจ้ามากๆนะครับ มันก็จะนุ่มนวลขึ้นหน่อยนะครับ สว่าง โอเคกำลังดีนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับตรง set flash นะครับ จากหน้าจอที่มันกระพริบอยู่นะครับถ้าเกิดว่าผมใส่หนึ่งนะครับ มันก็จะกระพริบนะครับ แต่ถ้าผมใส่ค่าเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ send ไป มันบอก response โอเค โอเค เราก็ดูนะครับ จากหน้าจอที่มันกระพริบนะครับ มันก็จะไม่กระพริบแล้วนะครับ ครับ ต่อไปนะครับตรงของ set baud rate นะครับ ผมไม่สามารถที่จะทดลองให้ดูได้นะครับ ผมจะขอข้ามมาเป็นการ set ไอ ดี Slave นะครับ ไอ ดี Slave นะครับ มันสามารถเซตศูนย์ถึงสองห้าห้า นะครับตอนนี้ปัจจุบันนี้ตัวของ ไอ ดี Slave เซเว่น segment ผมนะครับ เป็น สาม นะครับ ผมจะเซตตัวของ ไอ ดี Slave ให้เป็น สอง นะครับ แล้วก็ผมก็ send ไปปุ๊บออก response error โอเคในส่วนตรงนี้ก็ไม่ต้องตกใจไว้นะครับ เราก็มา disconnect ใหม่ครับ หรือดึง ยู เอส บี ที่เสียบออกก่อนนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่นะ แล้วก็ทำการ connect ใหม่นะครับ แล้วก็ connect ใหม่นะครับ แล้วก็ read write definition นะครับ จาก slave ไอ ดี สาม นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น สอง นะครับ แล้วก็ apply อ่า ก็จะได้นะครับ ทดสอบว่ามันได้หรือไม่ได้ ตอนนี้ค่ามันอยู่ที่ สองสองจุดสามสาม นะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเพื่อที่จะทดสอบนะครับ ว่า ไอ ดี slave นะมันได้เปลี่ยนไปหรือยังนะครับ ผมจะเซตตัวของ display data นะครับเป็นสัก หนึ่ง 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 สี่ ตัวนะครับ แล้วก็เซตไป อ่า response โอเค แสดงว่า โอเค ID slave ได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับการเซตนะครับอ่าอีกนิดนึงนะครับอ่าก็จะมีในส่วนของมอนิเตอร์ดูค่าแบบเรียลไทม์ได้เลยนะครับ ก็จะไปที่ View นะครับ แล้วก็ตัวของอขออภัยครับ Display นะครับ แล้วไปตัวของ Communication นะครับ Traffic นะครับก็จะเห็นนะครับการสื่อสารนะครับ เดี๋ยวผมจะ stop ไปก่อนนะครับ การสื่อสารระหว่างตัวของ Master นะครับ กับตัวของ Slave นะครับก็จะเป็นการ request ไปนะครับ แล้วก็ response กลับมานะครับในส่วนของตัวโปรแกรมในส่วนของเลขบิตตัวนี้ก็จะเป็นตัวจะเป็นในส่วนของตัวของ device นะครับ device address นะครับ function code แล้วก็จะมีตัวของ error check นะครับ ซี อาร์ ซี ซี อาร์ ซี check นะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ config ไอ ดี address นะครับ โดยการใช้ตัวของ mobuspoll นะครับครับ